ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ ตลาดนัดจตุจักร 2 มีนบุรี นี่ฝนตกนะครับเงียบเหงาเหลือเกินช่วงนี้ บรรยากาศซื้อขายอุปกรณ์ไอทีนะครับ นี่เป็นต่อเป็นระบบน้ำเปิดนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ ก็ระบบน้ำเปิดแล้วแต่งบประมาณเรานะครับ ทุกวันนี้ CPU ออกมาแต่ละตัวนี่แรงๆนะครับ ขอ speed สูงๆเลย แต่ว่า ความร้อนก็ตามมาเช่นกันนะ วิ่งปกตินะครับ แต่ว่าเรา ทำยังไงนะครับ เพื่อมาทำให้ตัว อุปกรณ์นะครับ เย็นลงนะครับ เย็นลงหรือว่ามีอุณหภูมิที่ไม่สูงมากอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็น่าจะเป็นพัดลมที่รอบสูงๆนะครับ หรือว่าระบบระบายความร้อนด้วยระบบน้ำที่ดีๆนะครับ ก็จริงๆน้ำปิดก็ดีนะครับ น้ำเปิดก็ดีนะครับ น้ำปิดก็อย่างที่บอกมันไม่เปลืองนะฮะ ก็จบเลยนะครับ จบหมายถึงว่าใส่จบไม่ต้องไปเพิ่มเติมท่อเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นนะประมาณนี้ ครับอันที่3ตอนที่แต่ปัญหามันก็อยู่ที่ ไม่ได้ดังใจนะครับ พวกท่อพวกอะไรต่างๆนะฮะ อาจจะไม่ได้ดังใจเท่าไหร่นะ ไม่ได้ดังใจก็คือว่าเราอยากได้สายหรือว่า งอมาทางไหนทางนู้นทางนี้ หรือว่า เดี๋ยวเทสเกมแป๊บลองดูซิ นะครับ เราถ้าเป็นระบบชุดน้ำเปิดเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะ ดูในเรื่องของท่อนะว่าเราจะเอาไว้ยังไง ในเรื่องของ ตัวน้ำยานะครับ ยี่ห้อสีเราจะใช้ สีไหนแบบไหนอะไรเงี้ย มันก็จะ แตกต่างนะครับ ซึ่งน้ำยามีหลายสีหลายเกรดนะครับ ว่าระบบน้ำเปิดเนี่ย หลายๆท่านอาจจะกลัวว่าจะรั่วจะซึมไหมนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆถ้าทำมาดีนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับผม แล้วท่อนี้จะแข็งแรงมากนะครับ โดนความร้อนคือดัดท่อนี่ โอ้โหร้อนถึงประมาณ 80 90 100 ประมาณเป็นร้อยกว่านะผมว่าถึงจะงอนะ ไอตัวอะคริลิกนะครับผม แล้วต้องโดนเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือร้อนจุดเดียวจุดหนึ่งนะครับ ถึงจะงอได้นะครับอะคริลิกตัวนี้ครับตัวนี้เหนียวมากนะเหนียวมาก ทุบนี่ทุบแรงๆไม่แตกนะครับมันเหนียวมันเป็นแบบเหนียว สำหรับตัวนี้นะ การ์ดจอเนี่ยท่านก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าท่านจะเอาแบบไหนราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ราคาลงมาเยอะแล้ว นี้ผมก็ ใช้การ์ดจอแบบธรรมดานะครับผม ธรรมดาธรรมดานะครับเป็น GTX 970 OC Edition นะครับ4 กิกนะครับของ ASUS นะครับ ราคาตอนนี้ก็ประมาณ 4,500 5,000 นะครับ สวยๆนะครับ อยู่ที่สภาพเนาะ มือสองนี่อย่างที่บอกครับ สภาพต้องดีนะ ถ้าดีก็ใช้ได้นานนะ ถ้าเราจะมีตังค์นะครับ อัพเป็นรุ่นใหม่นะครับ RTX 3060 3070 3080 นี่สบายเลยกำลังดีเลย ดับ 3060 นะครับ ตอนนี้ก็ 12 กิกก็อยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับผม ก็กำลังดี สำหรับผู้ที่จะเอาไปใช้เล่นเกม stream อะไรประมาณนี้ตัดต่อได้นะครับ สำหรับตัวเครื่องนี้ขายอยู่ประมาณ 40,000 บาทนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบแสงไฟ สั่งเมมบอร์ดตัวใหม่มาลองจะอัพดูนะครับ เป็นตัว ที่มี RGB เยอะหน่อยนะครับ ราคาก็สูง ออปชันในการ OC ก็เยอะขึ้น เดี๋ยวมาลองดู นี่เป็นแรม 32 กิกนะครับ 8x4 ก็เกมก็สบายๆนะครับ ผมว่านะ สำหรับ DDR4 32 กิก Corsair ตัวนี้ก็เหลือๆครับ หม้อน้ำนะครับ สิ่งสำคัญของการเดินระบบน้ำก็คง เป็นเรื่องของหม้อน้ำส่วนหนึ่งนะ หม้อน้ำนี่ต้องค่อนข้างจะทนทานนะ เชื่อใจได้ เราไม่ต้องไปปรับรอบเต็มที่นะครับสำหรับหม้อน้ำนะครับ บางรุ่นบางตัวเนี่ยจะมีสายสำหรับ ปรับรอบตัวหนึ่งนะครับ ไฟเลี้ยงตัวหนึ่ง ปรับรอบก็คือปรับตามรอบของพัดลมนะครับ ซึ่งผมก็มีตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะ ประมาณพวกเนี้ย โทษทีนะ อาจจะเวียนหัวนิดนึง <laughs> ตัวนี้นี่รับติดตั้งนะ ตัวนี้เป็นมีไฟ RGB อย่างตัวนี้อาจจะประมาณ 1,100 อะไรเงี้ย พร้อม ปั๊มพร้อม ถังพักน้ำนะครับ แทงนะครับ ถังพักน้ำมีตอบอะไรแถมให้นะฮะ อันนี้ พร้อมติดตั้งให้เลยแต่ว่าหมายถึงว่ากรณีของลูกค้าเสียนะ ราคานี้ แต่ถ้าของลูกค้า ให้ทำใหม่เนี่ย มันก็จะมีส่วนอื่นๆท่อ อะไรอย่างเงี้ยครับ บล็อกอะไรเงี้ย ตัวนี้เนี่ยสังเกตนะครับ จะมี 3 ตอนกับ 1 ตอนนะ ท่านไหนสนใจทักทายมาได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรับลูกค้าแป๊บ